สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ได้เข้ามาชมช่อง The Yuth Story ในวันนี้ในคลิปนี้ก็มาเจอกันในช่วงของ ดี ไอ วาย สอนถักเชือกกันอีกแล้วนะครับ ครับและในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนถักพวงกุญแจแบบร้อยลูกปัดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยครับ ในวันนี้อุปกรณ์ที่ผมใช้ถักก็มีไฟแช็กเชือกร่ม มีกรรไกร มีหนังยาง มีลูกปัด แล้วก็ไม้ถักนะครับ สำหรับเชือกร่มก็มีด้วยกันสองเส้น เชือกเส้นสั้นยาวที่ประมาณ สิบห้า นิ้ว เส้นยาวก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นิ้วนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มถักกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็เอาเชือกร่มเส้นที่สั้นกว่า มาผูกกับไม้ถักนะครับ เชือกร่มเส้นสั้นนี้เราก็เอาไว้เป็นเชือกแกนกลาง เพื่อที่จะได้เอาเชือกอีกเส้นหนึ่งมาถักนะครับ ครับเมื่อผูกเส้นแกนกลางเสร็จแล้ว ทีนี้ก็เอาเชือกร่มอีกเส้นหนึ่งมาทบครึ่งแบบนี้นะครับ เมื่อเราทบครึ่งได้แล้ว ก็เอาเชือกสอดใต้เชือกเส้นแกนกลางนี่นะครับ ทบครึ่งแบบนี้เสร็จก็ผูกธรรมดาหนึ่งรอบก่อนนะครับ เมื่อผูกเชือกเสร็จหนึ่งรอบแล้ว ต่อไปเราจะถัก วิธีถักก็สังเกตปมด้านขวามือนะครับ เมื่อมีปมฝั่งขวามือ เราก็จะเอาเชือกฝั่งขวามือนี่แหละครับ พาดเป็นเลขสี่ แล้วก็เอาเชือกอีกฝั่งหนึ่งมาสอดใต้แกนกลาง แล้วก็วกกลับมาสอดตรงรูฝั่งขวามือ แล้วก็ดึงถักขึ้นมาเลยนะครับ จะสังเกตเห็นว่าปมย้ายกลับมาอยู่ฝั่งซ้ายมือ ทีนี้เราก็เอาเชือกฝั่งซ้ายมือพาดเป็นเลขสี่ แล้วก็เอาเชือกฝั่งขวามือมาสอดใต้แกนกลาง แล้วก็ดึงถักขึ้นมาเลยนะครับ ก็ถักสลับไปมาก็คือลายพิคอทสลับนะครับ นี่นะครับ สังเกตจากปมปมมีฝั่งไหนแล้วก็ไขว้เป็นเลขสี่ฝั่งนั้น เสร็จแล้วเราก็เอาเชือกอีกฝั่งหนึ่งสอดใต้แกนกลางแบบนี้ แล้วก็ดึงถักขึ้นมาเลยละครับ ก็เป็นลายพิคอทสลับ เราจะสังเกตตรงปมจะย้ายกลับไปกลับมาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถักต่ออีกสัก สองสาม รอบก็จะเห็นลายชัดขึ้นนะครับนี่นะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ชัดขึ้นแล้วเมื่อถักไปหลายรอบ ลายก็จะสลับไปมาแบบนี้นะครับ ครับทีนี้เราก็ถักไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ความยาวตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อเราได้ความยาวที่ต้องการแล้ว ดึงรอบสุดท้ายที่เราถักดึงเชือกตึงๆนะครับ ครับเมื่อดึงเชือกจนตึงแล้วต่อไปเราก็จะมาตัดปลายเชือกทิ้งทั้งสองข้างนะครับ เมื่อตัดปลายเชือกทิ้งทั้งสองข้างเสร็จแล้ว ก็เอาไฟแช็กมาลนปลายเชือก วิธีลนก็ค่อยๆเอาไฟลนเสร็จแล้วเอาด้ามไฟแช็กทาบลงไปกับปลายเชือกแบบนี้ เพื่อให้ดูปลายเชือกที่เราเก็บจะได้เรียบเนียนนะครับ ครับหลังจากที่เราลนปลายเชือกเสร็จแล้ว ก็จะเสร็จในขั้นตอนแรกนี่นะครับ จะได้เป็นลายพิคอทสลับแบบนี้นะครับ ครับต่อไปขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะมาร้อยลูกปัด ก่อนร้อยลูกปัดเราก็มาเผาปลายเชือกให้แหลมหน่อยเพื่อที่จะสอดเข้าไปตรงรูลูกปัดได้นะครับ สำหรับลูกปัดที่ผมมาร้อยก็เป็นลูกปัดตัวอักษรชื่อผมชื่อยุทธนะครับ ผมก็จะเริ่มร้อยตั้งแต่ตัวอักษร Y ไล่ไปตัว U ตัว T แล้วก็ตัว H นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อร้อยลูกปัดครบตามตัวอักษรแล้วเราก็แค่มัดปลายเชือกให้เป็นปมเพื่อที่จะล็อกตัวลูกปัดไว้ไม่ให้หลุดนะครับ แบบนี้นะครับ นี่แหละครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับพวงกุญแจแบบร้อยลูกปัดนะครับ นี่นะครับ พวงกุญแจถักใช้เองแบบร้อยลูกปัดหรือว่าใส่ตัวอักษรเป็นชื่อเรา ก็มีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอฝากไว้ในเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปแนวบ้านๆแบบนี้สอนถักเชือกแบบบ้านๆแบบนี้ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมคงต้องขอลาแค่นี้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ